สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทันชนนท์งามเหลือนะครับและชวนเพื่อนรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับรายงานข่าวนี้ฮะ ดีเซลครับขึ้นหนึ่งบาทพรุ่งนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าถึงแนวโน้มราคาสินค้าหน่อย คือวันพรุ่งนี้นะครับราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยจะปรับเพิ่มเป็นลิตรละสามสิบสี่บาทครับเพื่อนๆครับ ขณะที่ราคาสินค้าจ่อขยับเพิ่มขึ้นด้วยแม้ว่ากระทรวงพาณิชย์จะขอความร่วมมือผู้ประกอบการนะครับให้ตรึงราคาแล้ว ขณะที่สนคนะฮะรายงานอัตราเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมครับพุ่งไปแต่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่ง สูง นะฮะสูงสุดในรอบสิบสามปีนะครับแล้วก็รัฐเนี่ยพยายามหาแนวทางเพิ่มรายได้ประชาชน รับค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้นแบบนี้นะฮะ ก่อนอื่นไปดูนะฮะเรื่องของข้าวสารเนี่ยถุงละห้ากิโลกรัมครับเดิมเนี่ยขายถุงละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะ ตอนนี้ฮะเพื่อนๆนะฮะปรับเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทแล้ว นะแถวบ้านเพื่อนๆเนี่ยขายเท่าไหร่ แลกเปลี่ยนมาหน่อย ส่วนนมถั่วเหลืองนะฮะบางยี่ห้อเนี่ยเตรียมปรับจากขวดละสิบห้าบาท เป็นขวดละสิบเจ็ดบาทครับแหมช่วงนี้ขาขึ้นจริงๆแล้วนอกจากนี้นะครับยังมีกาแฟแล้วก็น้ำอัดลมนะฮะที่แจ้งว่ากำลังจะปรับราคาเพิ่มขึ้นเช่นกัน ส่วน สินค้านะครับที่ปรับราคาขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ปรับขึ้นอีกฮะเช่นน้ำมันปาล์มขนาดหนึ่งลิตรนะ เดิมฮะเพื่อนๆฮะข้อมูลเนี่ยบอกว่าขวดละเจ็ดสิบบาทนะฮะ แต่ว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ขวดละเจ็ดสิบสามบาท น้ำมันถั่วเหลืองขวดละเจ็ดสิบบาท แม่ค้าบอกว่าราคาสินค้าที่ปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยทำให้ต้องมีการปรับราคาขายลูกค้าก็ซื้อน้อยลงด้วยนะฮะ แล้วก็ยังมีรายงานว่า วันพรุ่งนี้นะฮะ กรมการค้าภายในเนี่ยเชิญผู้ผลิตน้ำอัดลมรายใหญ่มาหารือครับเพื่อที่จะพิจารณาถึงการขอปรับราคา ขณะที่สำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ารายงานดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าเงินเฟ้อทั่วไปนะฮะ ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยพุ่งไปแต่ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่ง สูง นะฮะสูงสุดในรอบสิบสามปี หลังจากว่าราคาพลังงานแล้วก็อาหารที่ปรับตัวสูงขึ้น นะครับรัฐยกเลิกการตรึงราคาดีเซลแล้วก็ ก๊าซหุงต้มนะครับแล้วก็ยังมีค่ากระแสไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นอีกนะฮะ ร้อยละ สี่สิบห้าจุดสี่สาม ครับจากการปรับเพิ่มค่า เอฟ ที ฮะ แล้วสำหรับแนวโน้มนะอัตราเงินเฟ้อของไทยปีนี้ก็ยังมีโอกาสปรับตัวสูงขึ้นตามราคาน้ำมันอีก แล้วก็เห็นว่าแนวทางที่จะช่วยลดค่าครองชีพประชาชนได้จะต้องเป็นนโยบายที่ช่วย เพิ่มรายได้แต่ว่าไม่ใช่ลักษณะการแจกเงินนะฮะ โอ้โหแม่เมืองไทยเรานี่เป็นช่วงขาขึ้นจริงๆเลยนะเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร แลกเปลี่ยนมาแล้วกันนะครับ